ผมว่าไม่ฟุกก็เพราะว่าลูกเตะก้านคอเนี่ยเขาเตะมาหลายคนแล้วแล้วเขาตั้งใจเตะด้วย
อ่า เตะนี้เป็นไงกี่กี่คนแล้วถึงสิบเลยไหมพี่
ครับ เตะมาหลายคนแล้วแต่ไม่หล่น
<laughs> มันนะ
เพิ่งมาหล่นไปเนี่ยแต่เตะแต่แต่แต่เตะหลายคนแล้วครับ
แต่เตือนเตือนสติ
ครับ เพราะว่า
เตือน
อาวุธต่อยมวยวันไม่มีลูกอาวุธเด็ดขาดมันสู้เขาไม่ได้ผมก็บอกว่าผมก็เทรนศอกมาให้เขาเตะก้านคอก็มีสองอย่างเนี้ยเพราะเข่าในตีสองสามทีวันเขาก็แยกแล้ว เพราะมวยเข่าต่อยวันมันเสียเปรียบอยู่แล้ว
เออพี่แป๊ะ
โอ้ที่แล้วโอ้ที่แล้วต่อยกับธงสยามตีแทบน็อกยังชนะเสียงเดียวเลย
อืม โอ้
ใช่
เฮ้ยพี่แป๊ะถามนิดนึงเขาบอกว่าหมดสองยกเนี่ยพี่แป๊ะบอกให้เขาเตะกันคออันนี้จริงป่ะ
ถามเขาดูครับต้องถาม
อืม
เออเดี๋ยวอ่า
ตัวเขา
เอาเหรอ
เดี๋ยวถาม
ถามเลยครับ
ไม่เป็นไร
อันนี้อันนี้จังหวะที่ทำไมพี่คิดว่านอกจากเขาเป็นมวยเตะก้านคอเก่งแล้วพี่คิดว่าทำไมจังหวะนี้นาทีนี้มันควรจะต้องเตะก้านคอเออ
เพราะว่าผมเห็นมือเขาตกหลายทีแล้วผมให้เตะตั้งแต่ยกสองแล้วจังหวะเขาไม่มีจังหวะเตะจังหวะเขาไปโดนหมัดแล้วเขา ฟุกเขาแบบเขาไปหลบหมัดมันไม่มีจังหวะเตะอยู่แล้วเพราะเขาเขาเห็นต่อยกับพวกเสือกิมพวก นั่นมามันมวยชื่อผมไม่ถึงเขาอยู่แล้วที่เขาต่อยมา
อืม
เพราะว่า
ชื่อเราไม่ถึง
ครับต่อยมาประกบมามันเขาบอกมีแต่คนบอกสู้ไม่ได้สู้ไม่ได้โดนน็อก
อ่าเป็นรองด้วย
อืม
เป็นรองอยู่แล้วเพราะว่า มวยอ่ะถ้าไม่ต่อยกับมวยเก่งมันก็ไม่เก่ง
อื
โดนน็อกก็ไม่เป็นไรโดนน็อกก็เริ่มต้นใหม่มวยตัวนี้ผมบอกเลยว่าอยู่กับผมหกปี
ม อืม ว่า
ต่อยแพ้ไฟเดียวแล้วก็มาแก้มือตีเขาเนาะ
อืม
อืม
ประมาณสี่สิบไฟแพ้ไฟเดียว
อืม
อืม
แล้วเห็นบอกว่าก่อนชกนี่คุณยายเสีย
คุณยายเสีย
เป็นยังไงครับ
ก่อน ประมาณสามอาทิตย์เขาไปบวชมาอาทิตย์นึงกลับมาอ้วนเลย
โอ้
แล้วก็ซ้อมสิบไฟเนี่ยประมาณเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์นี่ครับ
นี่ขนาดแค่เจ็ดสิบนะ
อืม เจ็ดสิบนะ
ครับเพราะว่าเขาไปบวชเขากลับมาเขาอ้วนเป็นหมูเลยผมบอกโอ้ไม่ปล่อยตัวขนาดนี้ผมไม่รู้ว่าแอบไปฉันพระข้าวตอนเย็นหรือเปล่า
อืม
ผมยังแซวเขาอยู่เลย
โอเค เดี๋ยวเดี๋ยวสัมภาษณ์นักมวยด้วยครับ
อ่า
ครับครับครับ
ครับผม
เอาขอบคุณมากพี่ป๊าขอบคุณครับโอ้สุดยอดสุดยอด
ครับครับ ครับ